สวัสดีค่ะวันนี้ต้องตาจะมาให้อาหารปลานะคะนี่ค่ะ มาดูปลาแล้วเราก็โยนอย่างเงี้ย เราไปทีเราก็
โอ้ปลาเยอะเลยนะคะเนี่ย
มีปลาคาร์ฟด้วยค่ะอีกหลายตัวเลยค่ะปลาคาร์ฟ แล้วเราก็เทได้เลย
ตอนนี้อยู่ที่ ป้าบุญคาเฟ่นะครับ โอ้ปลาตัวใหญ่มาก เย็นด้วยนะครับเนี่ยอากาศอะ ปล่อยไอน้ำนะต้องตาเย็นไหม สดชื่นไหม เป็ดสองตัวหายไปแล้วเนี่ยไปไวมากเลย
ขึ้นไปแล้วขึ้นฝั่งแล้ว
อ้าวเหรอ กลัวเปียกเหรอ สะบัดน้ำอะฮะแย่งอาหารกันเนาะ
แม่น้องตาดูแม่ดิแม่นอนให้เลย
มันเปียกอะ